ต่อยเต็มที่นะครับเหมือนมาจะแสดงเราก็ต้องเต็มที่ครับสำหรับไฟกับสร้างรอยยิ้มความมันความโหดความฮา
อ่า ล้างอย่าล้าง
นนทบุรีส่งเสียงดังๆต้อนรับปู่มหามุนี เอาแล้ว ถอดของถอดอาคมเหลือแต่หมัดมวยครับวันนี้ ปู่มหามุนีมาเองนะ ของแท้ครับ ของแก้เบรกแก้ส่งแก้ตัวเปิดจ๊ะทิงจา ฝากไว้ในช่องสิบนะ ก็หวานเจี๊ยบครับเพราะว่า จะหวานเจี๊ยบจริงไหมถ้าชูเรื่องบนเทนขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ปกติเขาไม่ชูน้อง วันนี้มาโชว์เป็นเทนนะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟคลับนนทบุรีครับ ไม่ต้องถามชื่อหรอกนะรู้กันอยู่แล้ว
ครับผม
พี่ปู่มีอะไรจะพูดไหมขอหน่อย
ครับผม วันนี้ วันนี้น้องเขามาเป็นตัวเปิด เดี๋ยวผมเป็นตัวปิดให้ครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงมีอะไรจะสวนกันไหม
ก็ได้อยู่ครับเพราะบ้านเนี้ยผมไม่อยู่แล้วปู่จะเอาอะไรมาสู้กับผมไหมหวานเจี๊ยบ
ขออีกสักดอกขออีกสักดอกขิงเขาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่าเดี๋ยวก็รู้ว่าสารวัตรหรือผู้กำกับ
โอเคตัวเปิดอีกสักรอบ
ถ้าปู่อยากชนะไฟขับที่นนท์นะปู่ก็ต้องกลับขอนแก่นไปก่อนนะหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้คำคมเยอะด้วย เอามาใกล้ๆมาใกล้ โอเค เรามีเวลาให้คนหนึ่งยกสามนาทีนะครับ ถ้าคุณมาเพราะความกล้าจงแสดงออกมาแต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัวจงชนะมันครับใส่ฟันยางเลยครับใส่ฟันยางเลยเราหันหน้าชนกันหันหน้าชนกัน ใส่ฟันยางเลยฟันยางอยู่ไหน ฟันยางอยู่ที่หู ฟันยางอยู่ที่หู โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นสากลใช่ไหมโอเคนวมเล็กระวังนิ้วด้วยนะครับ
ครับหวังจะจิ้มตา
อย่าทิ่มตาใช่กำแน่นๆ สายทอยห้ามโจมตีห้ามหันหลังนะครับ ต่ำกว่าใต้เข็มขัดห้ามต่อยโอเคครับ ชนมือ ออกไปเลยสุดสุดเลยสุดเลยสุดสุดนู่นเลย ถอยไปอีกครับถอยไปอีก พร้อมไหมตัวเปิดพร้อมไหมพร้อมนะหน้าตาเหมือนไม่พร้อมเลยพร้อมไหมโอเคพร้อมไหมครับปู่ ไฟ
เอาละเอาละเอาละ การหัวตัว
อย่าหลังอย่าหลัง พี่ดูหน่อยดูหน่อย เป็นไงพอไหม ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวพอนะ
ไม่ไหวเอาพอแล้วใช่ไหม
หายใจไม่ทันใช่ไหมยืนยืนยืด
เย็นเย็นเย็นพักก่อนพักก่อนพักก่อนฟันยางฟันยาง คอยโดนอะไร ลิ้นปี่เลยเหรอ ยังไง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาจริงๆ ไม่เอาเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรมาพี่ปู
โอ้รอบนี้ปู่เขาจริงครับเตะหมัดควายธนูมา
ไหวไหมเรียกพยาบาลไหมเรียกพยาบาลไหม
หามไหม
โดนลิ้นปี่โดนลิ้นปี่เอารถเอารถไหม เอารถไหม เรียกไหมเอาเตียงมาหน่อยเตียง
ไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
มาพี่ปูพี่ปูคุยกับกล้องนี้หน่อย
สุดท้ายนะครับอีกหนึ่งคู่
เป็นยังไง
ครับผม
เป็นยังไงบ้างโคตรโหดเลย
ก็นะครับ ต่อยเต็มที่นะครับถึงมาจะแสดงเราก็ต้องเต็มที่ครับสำหรับไฟครับสร้างรอยยิ้มความมันความโหดความมัน
โอเคเมื่อกี้โดนอะไรครับลิ้นปี่เลยกันต่อยมาตรงเอาเปอร์คัต
ครับ ซ้าย
ซ้ายอัพซ้าย ลิ้นโดนลิ้นจี่โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ระวังด้วย
ดูแลกัน
ดีครับทักมาผมว่าเตรียมรถไว้หรือยังโอ้โหตัวเปิด
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้